สวัสดีครับ ผมอาจารย์สำราญแก้วเนียมนะครับ จากโรงเรียนแก้วเนียมการดนตรีนะครับ วันนี้จะมาสอนเมโลเดียนในสเกล C Major Scale นะครับ อันนี้คือเมโลเดียนนะครับ อ่านี่ครับ อันนี้ของลูกสาวนะครับ ของน้องเปียโนแก้วเนียมตอนเล็กๆอยู่ป สอง นะครับ เขาใช้ตั้งแต่เล็กนะครับก็วันนี้ก็เรามาดู นี่โน้ตโน้ตเขายังมีอยู่นะครับ อ่านี่นะครับ เด็กหญิงเปียโนแก้วเนียมนะครับ แล้วกล่องกล่องก็มี กล่องก็มีเขียนไว้แต่เล็กๆเลยนะครับ นี่นะครับ อ่า ครับเขียนว่าเด็กหญิงเปียโนแก้วเนียมป สองทับสอง ตอนนี้ก็ สิบเจ็ด ปีแล้วเพิ่งแต่งงานไปนะครับ ก็เลยเห็นแล้วก็ลองมาสอนดู นะครับ เราใช้เมโลเดียนลูกดู นะครับนี่เมโลเดียนนะครับ ทั้งหมดสามสิบสองคีย์นะครับ มี เลยครับ สีดำตรงเนี้ย ชิดๆกันเนี่ยสามตัว แล้วก็ตัวดำอีกสองตัวสามตัวสองตัวสามตัว ไอ้สองตัวดำชิดๆตอนนี้ข้างหน้าข้างหน้าจะเป็นตัวโดนะครับจำไว้เลยนะครับไม่ต้องไปเขียนสกปรกนะครับ ถ้าเกิดสามตัวชิดกันแบบนี้ ข้างหน้าตัวฟานะครับ คือมันจะมีระยะห่างของมันนะครับ นะครับ ดูนะครับตัวนี้ อันนี้ที่ เอาน้ำลายออกนะครับ แล้วก็เป่าเอาออกได้เลยนะครับ ออกได้เลย เวลาเก็บรักษาก็ง่ายนะครับ ทีนี้ สเกลนะครับดูนะครับ สเกล C major chromatic สำคัญที่สุดนะครับ ต้องตั้งเลข สิบสาม ตัวก่อนนะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม นะครับ หนึ่ง parent นะครับ สอง minor second สาม major second สี่ minor third ห้า major third หก perfect fourth เจ็ด tritone แปด perfect fifth เก้า minor six สิบ major six สิบเอ็ด minor seven สิบสอง major seven สิบสาม octave ทีนี้พอเป็นโน้ตนะครับก็เป็น chromatic ก็โด โด sharp เร เร sharp มี ฟา ฟา sharp ซอน ซอน sharp ลา ลา sharp แล้วก็ทีโด นะครับ ก็เรียงไปเลยนะครับ ตามเลข สิบสาม หลัก ส่วนเสียงนะครับก็มีทั้งหมด ผมจะตั้ง แปด ตัวก่อนนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แต่เวลามาทำเป็นโน้ตนะครับ โด เร มี ฟา ซอน ลา ที โด โดกับเรหนึ่งเสียงนะครับ เรมีหนึ่งเสียง มีฟาครึ่งเสียง ฟาซอนหนึ่งเสียง ซอนลาหนึ่งเสียง ลาทีแล้วก็หนึ่งเสียงกับทีโดครึ่งเสียง พอนับเป็นเสียงจะมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มีฟากับทีโดครึ่งเสียงก็เป็นหก เพราะฉะนั้นเสียงดนตรีมีแค่หกเสียงนะครับ มีแค่เจ็ดโน้ตตัดตัวที่แปดออกนะครับ เพราะว่ามันซ้ำกับตัวแรกนะครับ โดเรมีฟาซอนลาทีแล้วก็มาโดนะครับ เขาเรียกว่า diatonic นะครับ ทีนี้พอมาทำเป็นสเกล C major scale นะครับ ตั้งเป็นเลขโรมันก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด สเกล C เริ่มจาก C นะครับ นะครับ โด เร มี ฟา ซอน ลา ที เอามาจาก chromatic ก็คือ หนึ่ง สาม ห้า หก แปด นะครับ สิบ สิบสอง สิบสาม เลยมาเป็นตัวนี้นะครับ เราต้องเรียนให้สูงขึ้นนะครับ ส่วนสูตรของมันก็หนึ่ง major สอง minor สาม minor สี่ major ห้า major หก minor เจ็ด minor ทีนี้พอมาเป็นคอร์ดนะครับ หนึ่ง C สอง เป็น minor ก็ D minor สามเป็น minor ก็ E minor สี่เป็น major ก็ F ห้าตัวนี้เป็น dominant เซเว่นนะครับ เป็น G เซเว่น หกเป็น A minor นะครับ แล้วก็เจ็ดตัวนี้นะครับ เป็น B minor เซเว่น flat five ไม่ใช่ B dim นะครับ เอ่อ มันจะมี four way อยู่สองที่คือห้ากับเจ็ด นอกนั้นจะเป็น three way หมดเลยนะครับ นี่คือทางคอร์ดนะครับ อันนี้ต้องต้องเรียนให้สูงขึ้นนะครับ คุณครูอธิบายให้พอพอรู้ไปก่อนนะครับ นี่พอมาเป็นเมโลเดียนนะครับ ครับเราจับอย่างนี้ดูนะครับ จะมี mouthpiece เรียบร้อยนะครับ ใส่ mouthpiece เลยนะครับ เราก็ไล่สเกลเราจะเห็นชัดตรงนี้นะครับ ดูนะครับชัดๆเลย ดูนะครับ ผมขออนุญาตยืนนะครับ อ่านี่ก็ห้าตัวนะครับ ไล่ยาวเวลาใส่เพลงนะครับ อันนี้คือ C Major Scale นะครับ นี่นะครับ โด โด sharp เร เร sharp มี ฟา ฟา sharp ซอน ซอน sharp ลา ลา sharp ที โด เป็นคอร์ดคอร์ดหนึ่งนะครับ C สอง D minor สาม E minor สี่ F ห้า G เซเว่น G เซเว่น นะครับ แล้วก็ลา แล้วก็ B minor เซเว่น flat five นะครับ แล้วก็มาโด C นี่แหละครับเมโลเดียนวันนี้สเกล C Major Scale ก็วันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับที่ได้รับชมรับฟังนะครับเผื่อจะมีประโยชน์ในต่อต่อไปนะครับ วันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ